สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆวันพีชทุกคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Maeosom นะครับ แกะโชว์ช้ากันดองของเราใน EP นี้เนี่ยจะทำการแกะสุ่มการ์ดวันพีชที่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วผมก็อ่านไม่ออกแล้วไปเจอมานะครับทุกคน เสียงดังไม่ค่อยได้นะครับแต่ที่คอนโด <laughs> เอาเป็นว่าจะเสียงประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะโอเคนะครับผมก็เป็นการที่ผมได้มามันหมาดวันนี้เลยนะครับเป็นการที่ผมรู้สึกว่ามันสวยมากๆนะแล้วก็ผมเห็นตัวอย่างมาแล้วมันดูวิบวับดีนะครับผมไม่รู้ว่าข้างในทั้งหมดเนี่ยจะวิบวับทั้งหมดไหมนะแต่ว่าผมเห็นตัวอย่างมาที่เขาตั้งโชว์หน้าร้านเนี่ยมันสวยมากเพราะฉะนั้นแล้ว จัดสักหน่อยละ กัน <laughs> มาครับตัว ซองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหมวิบวับสีทองเลย ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษ ไม่รู้ว่าเป็นภาษาจีนหรือว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผม นี่ตัวซองก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะจ๊ะMG แล้วก็ไม่รู้อ่านไม่ออกแล้วนะครับโอเคมาละซองแรกนะครับ ทุกครั้งเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับซองแรกผมจะเก็บไว้นะครับโห เฮ้ย ข้างในก็เป็นขาวๆนะทุกคนทุบ ฮุบ เหมือนมันจะบอก ผมเห็นอูซบละ <laughs> โทษทีอันนี้เป็นด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมน่าจะเป็นแลปะเราเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ มาเรามาดูกันก่อนนะว่าตัวแรกเป็นอูซบนะครับผมเนี่ยต่อมาเป็นโซโลนะแล้วก็แฟรงกี้นะครับผมซันจินะครับแล้วก็บลูคนะครับซึ่งแต่ละใบเนี่ยมีความแบบ วิงวังวิงวังนะทุกคน ดูดิ วิงวังวิงวังก็แบบอุ้ยแสบตามากแล้วสวยมากทุกคน ดูดิแล้วก็จะมีตัว คันจิแล้วหรือว่าไม่รู้เหมือนกันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับติดอยู่ตรงนี้นะมันอ่านว่าอะไรผมไม่อ่านไม่ออกนะทุกคน อ่านไม่ออก ใครเอาหรอกช่วยบอกทีนะครับผมแล้วก็จะมีตาพวกโจรสลัดอยู่ตรงนี้นะ ฮู้ว่าหลังการ์ดก็แบบ ไม่สวยมากเป็นการ์ดที่สวยมากแล้วผมไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันจะมีการ์ด rare หรือเปล่าอุ้ย นี่ไงอันนี้เป็นการ์ดที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะครับแต่อันนี้ยังไม่มีไอ้จินเบนะ ยังไม่มีจินเบนะครับยังอยู่กันแค่9คนนะใช่ไหมทุกคน ใช่ยังอยู่กันแค่9คนนะครับจินเบคนที่10ยังไม่มานะโอเคมาก็น่าจะแสดงว่ามันไม่มีเขียนเนาะทุกคนว่ามันเป็นการ์ด rare หรือการ์ดไม่ rare อะไรอย่างนี้นะ มันวิบวับหมดทุกอันเลยนะทุกคนเนี่ยดูดิ ทุกคนเห็นไหมว่ามันไม่ได้เขียนการ์ด rare อะไรเลยนะ มันสวยนะงั้นแสดงว่า เราก็จะมีสิทธิ์ซ้ำเยอะดีใช่ไหมทุกคน <laughs> ใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน ผมไม่รู้ว่ารูปแบบมันมีกี่อันแล้วมันก็ไม่เขียนบอกผมว่ารูปแบบมันมีอ้าวชิบหายละ โอ้ต่อมาเป็นนามินะครับ แล้วก็นามิแล้วก็ตัวโรบินนะครับไม่ซ้ำเนาะหรือว่าอย่าบอกนะว่า ในนี้มีแค่9ตัวทุกคน ตลกเลยนะตลกเลยนะนี่ลูฟี่ผมได้ลูฟี่มาละ นี่อันนี้เป็นลูฟี่นะครับผมนี่ชอปเปอร์นามิ อุ้ย อูซบแล้วก็ข้างหลังก็เป็นแบบนี้ อย่าบอกนะว่า ที่ผมซื้อมาเยอะเนี่ยมันจะไม่มีความหมายทุกคน คือประเด็นคือทุกคน มันไม่ได้บอกด้วยว่ามีทั้งหมดกี่ใบหรือว่ามันมีทั้งหมด14ใบนี่อันนี้ นี่ปะมีทั้งหมด14ใบปะคือมันไม่มีเขียนแรไม่มีเขียน แบบว่าธรรมดาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขียนว่าข้างในมี5ใบแค่นั้นนะทุกคน แล้วก็ไม่มีอีกเลย เชี่ยแล้วถ้าผมโอ้โหผมซื้อมาตั้ง5ใบแล้วรู้ป่ะทุกคน มันซองละ110เลยนุ้ยอันเนี้ย มันซองละ110 บาทนุ้ย อย่าบอกนะมันจะโอ้อุซบเปิดมาตลอดเลย โซโลโรบินโอ้ชอปเปอร์ได้ชอปเปอร์ละ นี่แสดงว่า ผมเหลือใครเนี่ยตอนนี้แป๊บนึงนะผมดูการ์ดตรงนั้นทุกคนนะ นี่ทุกคนตอนนี้ผมมีครบทุกตัวแล้วนะถ้าให้เทียบตอนเนี้ยคือตอนนี้ผมมีครบแล้วนะมีลูฟี่นะครับมีโซโลนะมีนามิมีอูซบมีซันจิมีชอปเปอร์มีโรบินมีแฟรงกี้มีบลูคแล้วก็มีแบบรวมนะครับซึ่งตอนนี้ผมครบ10ใบแล้ว แต่ตรงนั้นมันเขียน14ผมไม่แน่ใจว่ามันมีทั้งหมด14ใบหรือยังไงอะนะเดี๋ยวผมลองเปิดดูต่อแล้วกันทุกคนเฮ้ยผมข้องใจมากอะมัน จะซ้ำตลอดเลยเหรอวะฮะ มันจะ แสดงว่าข้างหลังเนี่ยยังไงก็จะเป็นตัวนี้ไว้ทุกคนข้างหลังนี่ยังไงก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวต่อมาอ่ะเป็นชอปเปอร์เหมือนเดิมนะครับโอ้โหนี่ผมได้2เซตเลยมั้งเนี่ย โรบิน นามิ โซโล อย่าบอกนะนี่ผมได้2เซตแล้วนะ <laughs> ทุกคน เฮ้ยอย่าบอกนะว่าที่ซื้อมาคือมันเปล่าประโยชน์อะหรือว่า มันยังไงวะคือผมไม่เคยเล่นการ์ด พวกที่มันไม่มีแรไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มั่นใจเลยว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าคือแบบว่านั่นนะคือผมเนี่ย ข้องใจโคตรๆว่า ถ้าเปิดอันต่อไปมันจะเป็นเหมือนเดิมอีกปะ โอ้โหชัดเลยทุกคนแม่งชัด ชัดมาก โอ้โหชัดมาก <laughs> คือทุกคน มัน มีแค่10ตัวแหละผมว่านะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย5ใบเนี่ยมันจะต้องออกตัวอื่นเพิ่มมาบ้าง แต่ว่า ไม่มีนะครับ ก็จะมีตัวละครเดิมทั้ง9ตัว แล้วก็จะเป็นเนี่ย น่าจะมีแค่10ใบนะทุกคน ซึ่งใครที่จะเก็บชุดนี้ก็ เอาเป็นว่าสัก3แพ็คนี่ผมว่าน่าจะได้ครบทุกตัวแล้วนะ ผมรู้สึกได้นะ3แพ็คนี้ก็น่าจะได้ครบทุกตัวแหละ เพราะว่ามันมีแค่10ใบไว้ทุกคน10ใบจริง มีแค่10ใบเลยอ่ะ คือใครที่จะหาเก็บชุดนี้แล้วรู้สึกว่าเออชุดนี้มันสวยนะ ผมก็แนะนำให้ซื้อสัก3แพ็คก็พอ เพราะว่าแพ็คละ110บาทนี่แม่ง ราคาสูงอยู่นะ แต่ว่าถ้าเทียบกับราคาสูงแล้วก็คุณภาพ <laughs> การ์ด <laughs> จะพูดว่าคุณภาพการ์ด ถ้าเทียบกับคุณภาพการ์ดเนี่ยคุณอยากรู้เลยลิ้นพันอีก ถ้าเทียบกับคุณภาพ คุณภาพการ์ดนะทุกคน ผมรู้สึกว่า110บาทคุ้มนะ แต่ว่า คือถ้าแม่งซ้ำกันเยอะๆอย่างเงี้ยผมว่าแม่งไม่คุ้มเท่าไหร่ แนะนำให้ซื้อสัก3แพ็คนะสำหรับน้องๆที่อยากจะซื้อตามผมแนะนำให้ซื้อสัก3แพ็คนะครับ ก็สวยนะสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันสวยดีนะ แล้วก็ ตัวที่เหลือนี่ก็เดี๋ยวก็ให้น้องๆ ที่ผมรู้จักไปนะครับผม <laughs> หรือแบบว่าจะเก็บไว้ก่อนแล้วสักวันหนึ่ง ค่อยแบบว่ามาแจกเนาะ สักวันหนึ่งแหละ สักวันหนึ่งแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้อะ <laughs> รอแบบกลับมาอยู่เมืองไทยแบบนานๆก่อนทำเพจแบบขายของอะไรอย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมา เอาของที่แบบเก่าๆเก็บอะไรเงี้ยมาแจกมาขายอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยถึงวันนั้นก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับผมตอนนี้ยังอยู่ไต้หวันอยู่นะ เพราะฉะนั้นแล้วยังไม่สามารถแจกอะไรให้ใครได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะวันนี้ก็สำหรับตัวการ์ดเนี่ยผมให้ระดับ Triple S เลยนะคือสวยมาก พอได้ครบ10ใบเนี่ยเอามาวางเรียงกัน10ตัวเนี่ยผมว่าสวยจัดเลยนะ แต่ถ้าซองเดียวผมรู้สึกว่ายังไม่คุ้มอย่างที่บอกไป3ซองเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับ น่าจะได้ครบทุกตัวแล้ว โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe พี่ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ใครที่ซื้อการ์ดชุดนี้มาเหมือนกันแล้วไม่รู้เหมือนกับผมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ว่าเอ้ยพี่ผมก็ดูการ์ดหน้าร้านใบเดียวเหมือนกันเหมือนกับพี่ แล้วผมก็ซื้อมาอะไรเงี้ยคือสามารถเล่าประสบการณ์การซื้อการ์ดแบบนี้ให้ผมฟังได้นะครับ ผมจะได้เป็นอุทาหรณ์ให้กับตัวเอง <laughs> โอเคเราวันนี้ไม่ได้จริงแล้วครับบายบีตอนนี้ ฝันดีครับทุกคนอย่าลืมพักผ่อนกันเยอะๆนะจ๊ะไปละ